พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้นะครับผมอยู่ที่โครงการ Origin Play ศรีอุดม Station คอนโดใหม่พร้อมอยู่จาก Origin Vertical ซึ่งโครงการนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าออกแบบมาเพื่อตอบรับเทรนด์ที่ร้อนแรงที่สุดของวงการอสังหาในตอนนี้ ซึ่งก็คือการเป็นโครงการคอนโดมิเนียมที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นั่นเอง หรือเป็น Pet Friendly Condo นั่นเองนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าแค่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้แค่นั้นนะ แต่ที่นี่ยังมีการดีไซน์มี solution ต่างๆ ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งคนเลี้ยงสัตว์ คนไม่เลี้ยงสัตว์ และน้องๆ ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เช่นการแยกตึกนะครับพักอาศัยออกจากกันสำหรับคนเลี้ยงสัตว์กับไม่เลี้ยงสัตว์นะรวมถึงการมีดีไซน์หรือส่วนกลางต่างๆ ที่ออกแบบมาเจาะจงกับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะด้วย อย่างเช่นมีห้องน้องแมว มีสวนน้องหมานะครับต่างๆ เหล่านี้เนี่ยถือเป็นการดีไซน์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ในนาทีนี้มาก และวันนี้นะครับผมไม่ได้มาแค่คนเดียวนะ แต่มาพร้อมกับครอบครัวที่จะมาทำให้คุณใจฟูไปกับความน่ารักของทั้งเจ้าของและก็น้องๆสัตว์เลี้ยงที่ครอบครัวนี้เนี่ยมันก็เป็น pet parent เลยทีเดียวก็ว่าได้นะ และวันนี้ผมมาพร้อมกับความรู้ในเรื่องของการลงทุนอสังหาด้วยรายละเอียดเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมไปชมพร้อมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับครอบครัวตัววายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณฟุงใช่ไหม
ค่ะใช่
และเซเลบของเรา
เยิบค่ะ แล้วก็ใช่
เยิบ
แล้วก็ยาย่าค่ะ
และคอนเซ็ปต์ของเราวันนี้นะครับคือ Let's stay together เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าแบบนี้เราต้อง Pet Stay Together นะฮะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขกับโครงการของ Origin Vertical นั่นเองนะวันนี้น้องๆของเรานี่เราอยู่กับเขามานานมากน้อยแค่ไหนแล้ว
5 ปีแล้วค่ะ อยู่ประใช่
5 ปี แล้วดูสิครับ สวัสดีแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีสวยๆ
สวัสดีครับ อันนี้คือน้องยาย่า
ค่ะ ใช่ค่ะยาย่า
น่ารักสักขนาดนี้ก็คือรับมาตั้งแต่แบบ baby เลย
ใช่ค่ะยาย่ารับมาตอน45 วัน
แล้วทาง
อันนี้เกือบเกือบจะ3
น้อง
เดือน น้องเยิบค่ะ
เยิบน้องเยิบแล้วเห็นที่โครงการนี้แล้วมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ชอบมากนะคะเอาจริงๆเพราะว่าด้วยห้องนอนของเขาเนี่ยมันแบบ คือต้องบอกก่อนว่าเยิบญาติแล้วก็หมาหมาที่บ้านเนี่ยเขาจะชอบขูดชอบอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสายขุดเล็ก
ที่นี่ก็จะแบบว่า top up เขาก็ขูดมันก็จะไม่เป็นรอยไม่อะไรเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเฟอร์นิเจอร์อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ๆ ครับผม
แล้วก็ยังมีสวนที่แบบเออเขายังสามารถแบบไปวิ่งเล่นไปขับถ่ายไปเจอเพื่อนไป เจอสังคมของหมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ที่นี่ก็คือมีการดีไซน์ทุกสิ่งอย่างที่เขาเรียกว่าอะไร
ตอบตอบใช่ตอบโจทย์สำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เลี้ยงน้องแมวด้วยเห็นว่าที่นี่ก็แบบน้องแมวอยู่ด้วยได้น้องหมาอยู่ด้วยได้อะไรอย่างเงี้ย
ทนตอบโจทย์ เมื่อกี้แอบไปดูมามีห้องสำหรับน้องแมวมี cat room โดยเฉพาะด้วย
ใช่ มัน facility เขาดีมากเลย
แล้วมีกิจกรรมอะไรไหมที่น้องๆเขาแบบว่า ชอบทำแล้วเราแบบเห็นแล้วเรารู้สึกโอ๊ย ใจฟูจังเลย อยากจะถ่ายทอดให้โลกรู้จัง
โหจริงๆอ่ะน้องทำเยอะมากเลยนะเพราะว่าทุกอย่างที่น้องทำเราก็ใจฟูหมดเลยอ่ะ
ใช่ไหมที่จะ
มันคือลูกเราอ่ะทำอะไรเราก็รู้สึกมันฟูไปหมดแบบ
ฮะ ครับผม
แค่ว่ายกมือไหว้คนที่เขามาที่บ้านเราเราก็แบบวิตายละลูกเรามีมารยาทจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม เป็นหญิงไทยใจงามมากเมื่อกี้เข้ามาถึงผมตกใจเลยอย่างนี้เลยจ้า
อ่า ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเออเราก็รู้สึกว่าเออ มันฟูทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างเยอะอย่างเงี้ยพยักหน้าได้คุยกับเรารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ มันก็คือ
ใช่ไหมสิ่งที่ทำให้ใจฟูได้ทุกวัน
อืม ใช่ เมื่อกี้ก่อนเข้าซีนก็เห็นแอบเห็นหมาพี่ปูนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แอบโชว์อยู่แล้วนี่อยากจะโชว์ทุกคนจังเลยนี่น่ารักน่ารักมากคือเมื่อก่อนเนี่ย
ใช่น่ารักมาก
ตัวเท่านี้ นี่ให้กล้องดูกล้องหน่อย
พี่ปูนอยากพามารีวิวบ้างไหมคะเนี่ย
ก็บอกเลยว่าปังไงฮะปังปังปีหน้าแน่นอน
ปังปีหน้า
ที่นี่ก็คือออกแบบได้ตอบโจทย์โดนใจนะสำหรับคนรุ่นใหม่เพราะทุกวันนี้กลายเป็นว่าเราก็หลายท่านอย่างผมก็ไม่มีลูกนะแต่เราก็ในใจก็มีความแบบ
ใช่
มีความรักอะที่จะมอบให้เพราะฉะนั้นเขาคือสิ่งที่เป็นตัวแทน
ใช่ เขาก็เหมือนลูกเราอ่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย developer แทบจะทุกเจ้าก็คือออกมาโปรโมทแล้วว่าไม่ใช่แค่ทำคอนโดธรรมดาละ แต่ทำคอนโดมาเพื่อคนที่รักสัตว์และมีสัตว์เลี้ยง
อือ ฮึ
แต่คราวนี้เนี่ยมัน่ก็จะมีปัญหาต่อมาว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงให้คนที่เลี้ยงสัตว์กับคนที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงด้วยกันเองเนี่ยอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข
ใช อือฮึ ใช่
เนี่ยเรื่องใหญ่ใช่ไหม
ที่นี่ตอบโจทย์มากแล้วเขาก็มีแบ่งสเปซด้วยนะสมมุติว่าคนที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ไม่ได้เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเขาก็แบ่ง
และ ครับผม
ว่าอ่ะมันก็อยู่ด้วยกันได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันได้อะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสินี่คือข้อดีที่ต้องมีการ manage ได้ดีอ่ย่างดีเยี่ยมเลยนะอย่างที่นี่ก็คือเขามีการแบ่งโซนชัดเจน
ใช ถูก
แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีการแบ่งว่าสองตึกแหละเป็นตึกปกติชั้นพักอาศัยปกติ แต่ถ้าเกิดเป็นตึกด้านหลังนี่อันนี้ตึก C
อือฮึ
เมื่อกี้เข้าไปเห็นด้วยก็คือมีอะไรนะห้องแมวนะฮะแล้วก็พูดง่ายๆก็คือว่าทุกวันนี้ถึงอย่างที่บอกอะถึงคอนโดที่ไม่ได้อนุญาตก็มีการแอบกันอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่เลี้ยงอะก็แนะนำให้มาอยู่มาหา
ใช่ หา ใช่ หาที่ที่มันเป็น pet friendly เลยดีกว่าไม่ต้องลำบากอุ้มหมาเหนื่อยๆแบบแอบกว่าจะแอบได้โหลำบากแทนอ่ะ
ถูกต้อง อันนี้คือพามาได้แบบเฉิดฉายและคราวนี้การมีโครงการคอนโดมิเนียมก็อาจจะมีความแตกต่างจากบ้านนิดหนึ่งโอเค
ใช่
space เนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่เหมือนกับอยู่บ้านเราอยู่บ้านกันใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเราอยู่ในคอนโด
ใหญ่มาก ใช่ใช่
ในเมืองอย่างเนี้ยถือเป็นคอนโดในเมือง
มันก็ถือว่าดีเดินทางสะดวกสบาย
นี่แหละที่สำคัญคือพอเราเดินทางสะดวกก็กลายเป็นว่าเราก็
ใช่
กลับมาหาเขาได้ไวไปไหนมาไหนก็รวดเร็ว
ได้ว่า ใช่ ใช
นะครั่บ
BTS อยู่เห็นอยู่ใกล้ๆเลยดีเลิศมาก
ตรงนี้นะฮะใกล้ทั้ง BTS แล้วก็ MRT ด้วยนะครับทำให้เราสามารถวับวับไปที่ไหนก็ได้
ใช่
พุ่งตัวไปได้กำหนดเวลาได้ เพราะฉะนั้นคอนโดที่ อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้กับคอนโดที่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์บวกกับมี solution มีส่วนกลางเนี่ยถือว่ามีความครบครันและตอบโจทย์
จริงอันนี้เห็นด้วยมาก ค่ะ
Pet Parent ที่สุด
ใช่ อยากจะถามพี่ปูนนิดนึงค่ะ คือตอนเนี้ยฝุ่งอยู่บ้านใช่ไหมคะ ถ้าอนาคตมี plan อยากจะไปย้ายไปอยู่คอนโดอย่างเงี้ยเรามี checklist ยังไงบ้างที่แบบ
โอ้ทุกวันนี้ทุกเจ้าก็แข่งกันพัฒนาคอนโดเลี้ยงสัตว์ได้นะครับจะดึงใจดึงดูดคนรุ่นใหม่หรือดึงดูด
ใช่
pet parent อย่างคุณเนี่ยให้ได้มากที่สุดเนี่ยเขาก็ต้องมี
อือหือ
key point ต่างๆอันที่หนึ่งก่อนเลยคือ location ก่อน location คือสำคัญคือการที่คุณจะย้ายจากบ้านมาคอนโดใช่ไหมดังนั้น
อืม
location คือค่อนข้างจะสำคัญที่สุดในการเลือกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละนะฮะอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่ในแนว BTS MRT เราทำงานโซนไหนล่ะเราก็ควรจะเลือกคอนโดที่อยู่เกาะกับ BTS MRT ในแนวนั้นนะครับอย่างเช่นณตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ที่บริเวณเราเป็นคนใช้ชีวิตในโซนศรีอุดมศรีลาซาน
อืม อุดมสุข
อุดมสุขลาซานต่างๆนะฮะ
อืม
ซึ่งทุกวันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณไปดูแนวโน้มการพัฒนาเมืองนะจะเห็นว่าวันนี้นะ
อืม
อุดมสุขปุณวิถีบางนา3สถานีเนี้ยที่มัน connect กันเนี่ยกลายเป็นแทบจะเป็นเมืองใหญ่ไปแล้วนะใช่ไหมเราตกใจเลย
ใช่ที่คนย้ายมาอยู่กันเยอะมาก
ถูกเมื่อก่อนมันคือโหนี่คือสุขุมวิทตอนปลายอะทำให้ตรงนี้มันกลายเป็นว่าใกล้แบบห้างที่กำลังจะมาแบบอลังการสุดๆใกล้ทั้งแหล่งงานขนาดใหญ่แล้วกลายเป็นว่าเป็น creator กับ digital hub ซึ่งพวกคุณก็เป็น creator ถูกป่ะแล้วตรงนี้กำลังจะกลายเป็น
ใช่ใช่
content creator hub ใช้ไลฟ์สไตล์ชีวิตได้ครบถ้วนนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็น keyword ปัจจัยเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเราจะไปไหนมาไหนคล่องตัวแต่สุดท้ายเราก็กลับมาหาเขาได้ on time แล้วก็ถัดมาก็คือเรื่องของ facility เพราะว่าบางที่เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเฮ้ยบอกว่าตัวเองเป็นโครงการคอนโดมิเนียมเลี้ยงสัตว์ได้อาจจะแค่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้แต่สัตว์คุณอาจจะต้องอยู่ในห้อง
ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าเขาอาจจะ develop มาสักพักแล้วแล้วก็หรือว่าเพิ่งเสร็จแต่ว่าไม่ได้คิด solution นี้มาตั้งแต่แรกแต่ว่าอาจจะอยาก ร่วมอยู่ในกระแสอ่ะคุณเลี้ยงสัตว์ได้แต่ถ้าสัตว์เลี้ยงอยู่ในห้องอย่างเดียว
อืม ไปเลี้ยงทำไมอ่ะเนาะ
ยังน้ำใหม่อ่ะใช่ไหมเราว่าถ้าเขาอยู่ในห้องเขาก็เครียดอ่ะ
เครียดใช่
พูดตรงๆนะแต่
หมาก็อยากวิ่งอ่ะ
ใช่
อืม
เขาก็เหมือนเราอะแต่ที่นี่กลายเป็นว่าเขาอนุญาตให้เราเลี้ยงแล้วเราก็เอาน้องๆ
มาส่วนกลางได้
ไปเฉิดฉาย
ใช่
ไปชาย
มาโชว์ความสวยงามของลูกเราให้คนอื่นเห็นบ้าง
ที่ส่วนกลาง ถูกต้องแล้วเราก็ต้องไปมี community
ใช่
เรามี community เขาก็ต้องมี community ของเขาอะ
ใช่ใช่ชอบอาบน้ำมาก
แล้วบางทีเราต้องไปไหน pet shop pet spa โรงพยาบาลบางทีต้องไปโรงพยาบาลนิดนึง
ใช่ใช่พาไปเช็คสุขภาพตรวจฟงตรวจฟันตรวจตับไตไส้พุงก็ตรวจไปเรื่อยอะค่ะ
นี่แหละนอกจากจะมีอะไรนะ location เราต้องดีแล้วมีส่วนกลางที่ดีแล้ว
ใช่ ลง
ถัดมาคือ
โรงพยาบาลสัตว์
ต้องใกล้
ถ้าหนูจะต้องเลือกก็คือต้องโรงพยาบาลสัตว์
ต้องใกล้โรงพยาบาลสัตว์นะฮะซึ่งรอบๆนี้โรงพยาบาลสัตว์เพียบเลย
ใช่ อืม
นครินทร์หรือตามซอยอุดมสุขนี้นะคุณผ่านโอ้โหมีร้านสัตวแพทย์เพียบ
พี่ปูนคะเห็นช่วงเนี้ยกระแส คอนโดเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันมาแรงมาก อยากจะถามทำไมเราถึงจะต้องเลือกคอนโดเลี้ยงสัตว์ในพศนี้ด้วยอ่ะ
ถึงวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เลี้ยงสัตว์หลายคนอาจจะไม่ได้เลี้ยงสัตว์แต่อนาคตก็ไม่แน่อยู่ๆอยากเลี้ยงสัตว์ขึ้นมาทำไง
ใช่ ไม่แน่ เหงาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกหรือมีแฟนอยู่ไม่ได้มีลูกกันอ่ะทำไงมองนั่งกันอยู่สองคนมองหน้าไปมองหน้ามา
อืม อืม อืมอืม
หาอะไรมาเลี้ยงไหมแต่ว่าอ่ะแล้วเราอยู่คอนโดที่ไม่ได้เลี้ยงอ่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเริ่ม
อ่ะไม่ได้ละ
เอ๊ะแล้วเอ๊ะทำไมถึงไม่คิดก่อนหน้านี้ซื้อคอนโดเลี้ยงสัตว์มาก่อนแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มคนที่ไม่ได้มีลูกหลาน
อืม
ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีรายได้
ไม่ได้
ระดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้น
ที่พอจะเลี้ยงสัตว์ได้
พอเลี้ยงสัตว์ได้ใช่งั้นจู่ๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย <laughs> เข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ไม่รู้
ดังนั้นก็ถ้าคิดว่าเราเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้ว ก็เลือกคอนโดที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้เป็นหลักก็น่าจะตอบโจทย์
เดี๋ยว
ดีที่สุดแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะว่าโครงการแต่ละโครงการมีการจัดการยังไงที่ผมบอกนะฮะเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกโครงการว่าอาจจะ
ดี
มีการจัดการในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปถ้าเป็นที่เนี่ยเขาก็ชัดเจนว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เลี้ยงสัตว์โอเคคุณก็แยกกันอยู่กับคนที่เลี้ยงสัตว์มันก็อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข
อือฮึ จะ อือฮึ ใช่ใช่
ได้เหมือนกันขอคำแนะนำกับทาง Pet Parent มืออาชีพหน่อยอย่างคุณฝุ่งหน่อยว่าถ้าเราเนี่ยตอนนี้อยู่บ้านแต่อนาคตเราต้อง
อืม อือฮึ
move มาแล้วเข้ามาทำงานในตัวเมืองหรือหาสถานที่ที่มันใกล้สะดวกในการเดินทางแต่เราก็ต้องมีน้องติดมาด้วยเพราะเขาคือลูกของเรา
อือฮึของเรา
เราต้องมีการเตรียมตัวทั้งน้องแล้วก็ตัวเรายังไง
ถ้าน้องก็คืออาจจะต้องเตรียมสภาพจิตใจของน้องมาดูสิ่งแวดล้อม environment แถว
อ่า
เมืองที่เราจะอยู่ว่าเฮ้ยเขาจะอยู่แล้วเขาจะ
อ่า
happy ไหมมีความสุขหรือเปล่ามีพื้นที่สำหรับพอที่จะให้เขาเดินหรือเจอสังคม
อืม ครับ
community ใหม่ๆของเขายังไงบ้างก็ต้องเตรียมมาให้พร้อม
อืม ให้พร้อมแต่ถามหน่อยสิอย่างเราอยู่กับน้องๆมานานเนี่ยกว่าเขาจะเข้าคุ้นชินกับสังคมใหม่ๆได้มันใช้เวลาระดับหนึ่งไหม
จริงๆใช้เวลามากเพราะว่าเวลาเราไปเจอ น้องๆสังคมใหม่ๆของเขาเพื่อนของเขาอย่างเงี้ยแรกๆเจอกันเขาก็ยังไม่ค่อยได้จะน่ารักหรอก
อืม
แต่ถ้าเจอบ่อยๆเขาก็จะชินเหมือนเราเจอกันหนูอาจจะเจอพี่อาจจะยังไม่ได้ชิน
ใช่ไหม ตอนแรกเห็นหน้าก็แบบอะไรของเธอไม่อยาก
อะไรอาจจะยังไม่ได้สนิทกัน <laughs> ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราอยู่คุยไปอ้าวเอาเราคุยกันรู้เรื่องเราคุยกันลงตัวนี่อะไรอย่างเงี้ย
คุยอ่ะ <laughs> แต่ว่าคุยแล้วเออ เออ นั่นน่ะสิ
หมาก็เป็น feel เดียวกันนะคะ
ผมว่าไม่ต่างกับพวกเรา
ไม่ต่างค่ะจริงๆเราก็ต้องเตรียมตัวเราด้วยเพราะว่าจริงๆเราอยากให้เหมือน
ไม่ต่าง อืม
pet friendly อยู่กับเราไปนานๆหมามันไม่ได้น่ารักกับทุกคนเนาะ
ถูก
เราเลี้ยงสุนัขอะ
อืม
บางคนซื้อมาเลี้ยงวันนี้
อืม
อีกวันหนึ่งก็ปล่อยเละเทะ
ปล่อยละเอามาตามกระแสไง
วิ่งใช่ตามกระแสบางทีแบบปล่อยน้องหลุดหายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่
ปล่อยโดยที่ไม่ดูแลพูดง่ายๆอืม
ใช่มันก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบเลี้ยงหมาดูแลหมารักหมาเหมือนที่แบบเขาเป็นลูกของเราอะไปที่ไหนอะไรยังไงคนเขาจะได้ต้อนรับเมืองนอกพี่ปูนเห็นไหม
อ่า
เขาเข้าได้ทุกที่เลยนะ
จริง
จะแบบช็อปแบรนด์เนมจะเดินห้างเดินที่ไหนเข้าไปกินข้าวทุกที่ได้หมดเลยนะ
นี่แหละ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของด้วย
ใช่เพราะเขามีการฝึกไงคะ
คือ ถูกถูก
เราก็คนที่เลี้ยงเราก็อยากให้เขาแบบเออฝึกเนาะฝึกน้องก่อนจะไปแบบเจอ
อืม
เจอสังคมเจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็
ครับผมเนี่ยแหละคือสิ่งที่ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ละเพราะว่าถ้าเราทำให้
ใช่
community มันอยู่ได้ยาวได้ ทุกคนร่วมใส่ใจในการดูแล
ใช่
ในความสะอาด มันก็ทำให้สังคมเป็นสังคมคุณภาพ แล้วมันก็
ถูก
เริ่มจากเนี่ยจากบ้านของเราอะแล้วต่อไปอะร้านรวงต่างๆ
ถูก
ก็จะ accept ต้องยอมรับน้องๆมากยิ่งขึ้น
อันนี้เรื่องจริง
วันนี้นะครับก็ได้ทั้งสาระความรู้และความใจฟู ความน่ารัก สุดแสนจะน่ารักของน้องๆข้างรักสองคนนี้
ไม่รู้ละค่ะ
<laughs> นะฮะแล้วเป็นไงบ้างวันนี้เรามาดูแล้วที่นี่เป็นไง Origin Play สีลม Station
เข้ามาครั้งแรกก็โอ้โห layout เขาดีอ่ะชอบรู้สึกว่า ไม่ผิดหวังที่เข้ามาชมโครงการนี้อะไรเงี้ย
พอเมื่อกี้เราไปเดินดูห้องตัวอย่างกันมาเนาะดีไซน์ได้ดีแล้วก็วัสดุต่างๆ
ใช่
ก็คือค่อนข้างคุณภาพเลย
คุณภาพใช
แล้วก็น้องๆก็อยู่ได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอาจจะมี
่ อยาก
แน่นนิดนึงก็สามารถอยู่ได้
อยากแนะนำยาย่าบอกเลยอยากแนะนำให้ทุกคนมาชื่นชมโครงการ Origin นี้ค่ะ
และที่นี่ก็คือโครงการ Origin Play สีลม Station นะครับคอนโดใหม่พร้อมอยู่แกะกล่องเลยจาก Origin Vertical ที่ดีไซน์มาเพื่อรองรับคนรักสัตว์ รองรับเหล่า Pet Parent นะฮะ แล้วก็แม้กระทั่งถ้าคุณไม่ได้เลี้ยงสัตว์ คุณก็สามารถอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุขเหมือนกัน เพราะโครงการมีการจัดการมีการ organize แบ่งแยกตึกในการพักอาศัยได้อย่างเรียบร้อย แยกส่วนกลางของคนของน้องๆออกจากกันอย่างชัดเจน ซึ่งถือว่าตอบโจทย์รองรับกระแส ซึ่งไม่อยากให้เป็นแค่กระแส อยากให้เป็น community ที่อยู่แบบได้อย่างยั่งยืนนะครับด้วยความรับผิดชอบของคนที่เลี้ยงสัตว์นะแล้วก็น้องๆเขาก็น่ารักอยู่แล้วแหละ
คน ใช่
แต่ว่าคนเลี้ยงแหละต้องนิดนึงนะฮะมีความรับผิดชอบมีความเอาใจใส่
ใช่ เอาใจใส่
น้องๆรักเขาเหมือนรักลูกรักลูกไม่ใช่รักลูกตัวเองนิดนึง
รักลูกตัวเอง ใช่เหมือนรักลูกตัวเอง
นะครับและโครงการนี้ก็ทำให้คุณใกล้น้องมากยิ่งขึ้น ใกล้ได้ในทุกช่วงเวลา เพราะว่าคุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่รถไฟฟ้ามีดักหัวดักท้ายทั้ง BTS นะฮะ BTS อุดมสุขแล้วก็
เรื่องสุข
MRT ศรีอุดมอยู่สองฝั่งเลยสีเขียวกับสีเหลือง จะไปไหนมาไหนก็สะดวกคล่องตัวทำให้เราสามารถพุ่งตัวไปปึ๊บปั๊บแล้วก็กลับมาหาน้องได้ภายในพริบตา วันนี้เนี่ยสามารถเข้ามาดูส่วนกลางจริงมาเลือกห้องพักจริง เลือกวิวจริงได้แล้ววันนี้นะเราจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม ไว้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันนะครับหรือจะพาน้องๆมาเดินเล่นด้วยก็ได้ มา feel ก่อนมาจอยกับ
ใช่ มาทำความรู้จักกับสถานที่เอาไว้ก่อน
ถูกต้องและดีไม่ดีคุณได้เพื่อนใหม่แน่นอน
ใช
บอกเลยแล้วก็สร้างสังคมนี้ให้เป็นสังคมคุณภาพของเหล่า
่
Pet Parent นั่นเองนะครับ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ